จึ๊บโอ้เขาบอกว่า x plus y uh, all the power six equal sixty-four จริงๆ ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบสมการเชิงเส้น สอง ตัวแปรเหมือนกัน วิธีการทำโจทย์ข้อนี้ทำอย่างนี้ลูกหนูเห็นไหมว่า x plus y power six equal sixty-four เพราะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ไอตัวนี้มันเป็น power six เลขอะไรอ่ะที่ยกกำลัง หก เราได้ หกสิบสี่ นึกออกไหมนึกออกไหมเออหกสิบสี่ เกิดจากอะไรบ้าง หกสิบสี่ เกิดจาก แปด แปด ใช่ไหมแปด เกิดจากคิดไวๆเลย สอง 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 แน่นอนอันนี้ก็ สอง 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 ชัดเลย หกสิบสี่ เกิดจาก สอง ยกกำลัง หก ถ้างั้นเราพูดได้ไหมว่ามันเป็น สองกำลัง หก และมันก็เป็นลบ สองกำลัง หก ด้วยได้ไหมได้สิ เพราะว่าลบ สอง นะครับ ยกกำลังเลขคู่ยังไงยังไงก็ออกมาเป็นอะไรลูกบวกเสมอ เพราะนั้นคำตอบถูกนะ ตรงที่บอกว่านี้ x บวก y มันจะต้องออกมามีค่าเป็นอะไรลูกอ่าออกมาเป็น สอง ไม่ก็ลบ สอง เขียนไว้ก่อน x plus y นะ equal นะ ทู นะครับวางไว้ก่อน negative ทู เขาบอกว่า เอ้ย แล้ว x ลบ y นะครับ square นั้น equal สิบหกงั้นเหมือนเดิมเลยลูกโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าอะไรที่ square นะครับ แล้วเป็น สิบหก แปลว่าอะไรลูก x minus y นั้นต้อง equal เลยลูกอะไรนะที่ยกกำลังสองแล้วได้ สิบหก ใช่ไหมโอ้สภาพตาครูโซ่จะหลับเที่ยงคืนแล้ว ไม่น่ามาทำแก้ง่วงเลย four or negative four เสร็จแล้วยังไงต่อ ลองจับสักครู่หนึ่งเฮ้ย ถ้า x minus y นั้นนะครับ ออกมาเป็น สี่ นะครับ x plus y เป็น ทู จับสักตัวหนึ่งนะ สักครู่นี้นะ เหมือนเดิมกับข้อเมื่อกี้เลย แล้วเราจะเคลียร์สมการกันนะ เพราะนั้นโจทย์เขาถามหา find the value of x เฮ้ย จริงๆ แทบไม่ต้องหาข้างล่างเลยด้วยซ้ำอันนี้ไม่มีความจำเป็นแล้วเนี่ย มันจบที่ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาต้องการ the value of x เพราะนั้น plus y ใช่ไหมเฮ้ย ตอบได้เลยนี่ งั้นลองตอบไปเลย ทู โอเค เสียเวลาคิดข้างล่างทำไม